ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาระบุว่าในสัปดาห์หน้านั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะมีการเรียกประชุมเพื่อพิจารณาคัดสรรผู้ที่มีความเหมาะสมจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรวมไปถึงตำแหน่งประธานแล้วก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยครับ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าในสัปดาห์หน้านั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 1 จากพรรคเพื่อไทยและว่าที่นายกรัฐมนตรีจะมีการประชุมเพื่อคัดสรรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการขึ้นเป็นรัฐมนตรีผู้ดูแลกำกับกระทรวงต่างๆรวมไปถึงการคัดเลือกบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยตำแหน่งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นคาดว่าจะได้ตัวบุคคลภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเพราะทราบว่าขณะนี้นางสาวยิ่งลักษณ์มีการตั้งธงไว้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะเป็นใคร นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวปฏิเสธกรณีที่มีกระแสข่าวด้วยว่าพรรคเพื่อไทยจะจัดงานวันเกิดครบรอบ 62 ปีให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าไม่เป็นความจริงนะครับโดยพรรคนั้นจะไม่มีการจัดงานใดๆในเรื่องนี้พร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีการกดดันกกต.และเชื่อมั่นว่าก่อนครบกำหนดกกต.ก็น่าจะรับรองสสได้ 95% ไม่เกินวันที่ 3 สิงหาคมนี้ตามกรอบเวลา 30 วันก็จะสามารถเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการเลือกประธานและรองประธานสภาได้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรียังคงเก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้านพักซอยโยธินพัฒนา 3 นะครับก็ยังไม่มีกำหนดออกไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่ด้านสื่อมวลชนก็ยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดครับ